สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ดาวก็พามารีวิวนะคะ พามารีวิวแล้วก็พามาแนะนำ ดูการที่เราเปลี่ยน ต้นไม้นะคะ เปลี่ยนต้นไม้ตัด รากต้นไม้นะคะ ต้นทุเรียนจากไซส์ในไซส์ถุงนะคะ มาเป็นไซส์เข่งนะคะ ลูกค้าก็สอบถามกันมาเยอะแยะเลยนะคะว่าการที่เรา ดู ปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ การตัดรากเนี่ยนะคะ ต้องทำอะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นไซส์ถุงนะคะ เบอร์ ไซส์ถุงใหญ่เลยนะคะ เป็นเบอร์ 25 นะคะ เบอร์ 25 เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ วิธีการตัดราก อันนี้ก็คือเราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะ อันนี้ไซส์เข่งจะเป็นเข่งเบอร์ 0เลยนะคะ เข่งเบอร์ 0นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ไซส์ถุงเบอร์ 25 การเตรียมดินนะคะ ลูกค้าเอา
พี่หมาตัวนี้อะไรมั้ย ตัวนี้มีอะไร
แกลบดินแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ผสมกันนะคะ ให้เข้ากันแล้วก็เอามาเตรียมในเข่งแบบนี้นะคะ ในเข่งนะคะ ในเข่งเราก็จะรองสเลนนะคะผ้าสเลนไว้ให้ลูกค้า เผื่อว่าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเป็นมือใหม่แล้วทำไม่เป็นนะคะ ก็จะได้ยกที่สเลนได้เลยเนี่ย ต้นไม้มาแล้วนะคะ เราก็ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ต้นไม้ เราก็กรีดถุงแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นถุงเบอร์ใหญ่หนักเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 กิโลนะคะ เราก็เลยต้องแบบว่า เอามาบนรถเข็นแบบนี้ รถจูงแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามาตัดรากอะไรที่นี่กันเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เป็นไซส์ถุงนะคะ ไซส์ถุงใหญ่เลย ดูระบบรากของเขานะคะ ระบบรากเนี่ยเต็มเลยนะคะ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงเลยเนี่ย การตัดรากลูกค้าดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ น้องให้ดูหน่อย เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก็คือรากที่เราต้องตัดออกนะคะ เนี่ยรากที่ตัดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัดแต่งรากแบบนี้นะคะ รากไม่ว่าจะเป็นราก รากที่มัน ราก ขดนะคะ ขดเล็กขดใหญ่เราตัดออกหมดเลยเนี่ย อันนี้เป็นรากใหญ่นะคะ เนี่ยโตสุดอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากที่เลี้ยงรากหากินรากฝอยต่างๆนะคะ เนี่ยเราแค่ตัดแบบนี้ออกให้หมดนะคะ ตัดออกให้หมดเลย เราก็จะได้แบบว่าทุเรียนที่พร้อมที่จะแตกรากแล้วก็โต เนี่ยดูนะคะราก รากที่เราตัดอันนี้นะคะ ตัดออกแล้ว เดี๋ยวก็จะแตกใหม่ให้เรา อันนี้เป็นไซส์ถุงเบอร์ 25 นะคะ เดี๋ยวเราตัดรากเสร็จก็ยกลงมาใส่แบบนี้ได้เลยดูนะคะ ง่ายนิดเดียว ใส่ดินที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เราตัดรากเรียบร้อย เอารองเข่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาดินน่ะถมลงไปในนี้นะคะ ดินที่เราผสมนะคะ มีแกลบด้วยแล้วก็จะมีปุ๋ยเป็นปุ๋ยหัวเชื้อฮิวมิกนะคะ ใส่ลงไปเพื่อกระตุ้นการแตกรากบำรุงรากนะคะ มีลูกค้าหลายท่านเลยที่สอบถามเข้ามานะคะ การเปลี่ยนเข่งแบบไหนยังไงนะคะ เนี่ยนะคะให้นิดเดียวเลยเห็นไหมคะเราแค่ตัดถอดกรีดถุงออกนะคะตัดถุงแล้วก็ ตัดรากออกนะคะแล้วก็เอาใส่เข่งแล้วก็ใส่ ดินใส่ไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ยในการปลูกนะคะ การที่เราเอาถุงใหญ่มาเปลี่ยนเข่งนะคะถุงใหญ่มาเปลี่ยนไซส์เข่ง เปลี่ยนง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะในการที่เราเปลี่ยนจากถุงนะคะถุงใหญ่มาเป็นไซส์เข่งนะคะ ง่ายมากนะคะ น้องเขาเปลี่ยนนะคะแบบนี้นะคะ1 วันเนี่ยได้หลายร้อยเข่งเลยนะคะ เห็นไหมคะเราเปลี่ยนแบบนี้ง่ายมากเลยเนี่ยแบบใช้ถุงนะคะ เอาดินมาเปรียมในเข่งแบบนี้นะคะดินในเข่งมาเปรียมใส่ไว้แล้วก็รองสเลนตัดสเลนมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงดินไปแล้วก็เอาต้นไม้มาตัดรากแล้วก็เอาต้นไม้วางลงไปแล้วก็กลบดินได้เลยแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวประมาณ1 อาทิตย์นะคะเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะโรยปุ๋ยลงไปด้านบนนะคะ แล้วก็แตกยอดออกมา ไม้ก็รากก็จะเดินแล้วนะคะประมาณ1 อาทิตย์นะคะเนี่ยเราก็จะได้ไม้ไซส์แบบนี้อย่างที่เราให้ดูอยู่นี้นะคะ เนี่ย ง่ายนิดเดียวนะคะอันนี้นะคะที่เราเอาไม้ลงไปตัดแต่งรากเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไม้ลงด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินอันนี้ถมลงไปก็คือจบเสร็จเรียบร้อย ถ้าของลูกค้านะคะที่รับเป็นไซส์ถุงแบบนี้ไปเบอร์25เบอร์30แบบนี้นะคะกรีดถุงแบบเมื่อกี้ออกนะคะกรีดถุงเสร็จแล้วก็ ตัดรากเสร็จก็ ลงหลุมได้เลยหลุมที่เราเตรียมเอาไว้ก็ลงปลูกได้เลยกลบดินได้เลยแค่นี้เองนะคะดินถุงนะคะลูกค้าดู ระบบรากในถุงนะคะรากเต็มนะคะดูนะคะเนี่ย พร้อมปลูกเลยนะคะในถุงเบอร์25เบอร์30เนี่ย เราสามารถแกะออกแล้ววางแบบนี้ได้เลยนะคะโดยที่ดินไม่แตกเลย อันนี้ดินของเขา เราจะไม่รดน้ำให้เปียกนะคะตอนที่เราจะมาเปลี่ยน เนี่ยลูกค้าดูนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะยกเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้นะคะ เคลื่อนย้ายไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ เคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้เขาไม่แตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาดินอันนี้ใส่ลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกในเข่ง เลี้ยงเข่งใหญ่แบบนี้นะคะเปลี่ยนเข่ง หรือว่าจะเป็นเข่งเล็กต้นไม้เล็กๆก็เหมือนกันนะคะลูกค้าถอดออกจากถุงแล้วก็ตัดรากแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ แค่ตัดรากออกนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไม้ไซส์ที่โตกว่าแล้วนะคะ ไม้นะคะ เราต้องเปลี่ยนตามอายุของเขานะคะ สมมุติว่าเราอยากจะแบบว่าต้นไม้ที่อยากจะปลูกเลยนะคะ ลูกค้าก็วางเอาไว้ให้ดินด้านในแห้งนะคะ ดินแห้งแล้วก็กรีดถุงออกหรือว่าถอดเข่งออกเราก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ ทุกไซส์เลยนะคะ ทุกไซส์ทุกชุดเขาก็จะอยู่แบบนี้ ไซส์ถุงเบอร์ 25 ดูรากที่เขาแตกออกมานะคะ เนี่ยดูนะคะ รากใบต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีมาก เพราะว่ารากระบบรากของเราสมบูรณ์ดูยอดด้านบนที่แตกนะคะ นี่ อันนี้เรารอให้เขาแบบว่ายอดแก่ก่อนนะคะ เนี่ย ก็เลยเอามาขายที่หน้าร้านนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากสั่งไปปลูกภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแบบนี้นะคะ ทางขนส่งมันก็จะให้นะคะ เอาไปเนี่ย ถ้ายอดแก่ใบแก่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ยอดเขาจะไม่เสียหายนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาไปแบบยอดอ่อนนะคะ บางทีมันอาจจะยอดอาจจะโดนช้ำบ้างอะไรบ้าง เราก็เลยคัดมาขายต้นที่มันยอดแก่นะคะ ยอดแก่ก็เอามาขาย เพื่อการเดินทางเพื่อการจัดส่งที่ต้นไม้จะได้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ
ก็นี่แหละเดียว
เดี๋ยวเราไปดูกันอีก เดี๋ยวดูนะคะ ต้นนี้เอาไปไว้ตรงนู้นก็ได้ ไว้ตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ต้นนี้เราก็จะพาไปดู เนี่ยลูกค้าดูนะคะ เราก็กรีดถุงง่ายๆแบบนี้เองนะคะ กรีดถุงแล้วก็ดึงออกมานะคะ กรีดสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตะแคงตัดราก ตัดรากอย่างนี้นะคะ รากมันจะมีไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียวเอง เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเราจะเปลี่ยน ไซส์ถุงตามอายุของเขานะคะ เราก็จะไม่มีรากแบบว่าขดเยอะๆนะคะ แค่ตะแคงแล้วก็ดูรากนะคะ บางต้นก็แทบไม่มีเลยนะคะ รากขด เพราะเราตัดแต่งรากของเขาบ่อยๆนะคะ ถอดถุงถอดเข่งตัดแต่งรากบ่อยๆ ต้นไม้ก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยเนี่ย ได้ใบที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ใบของเขาก็จะไม่แบบว่ายอดเป็นก้านธูป ไม่มีนะคะ ปลายใบแห้ง ขอบใบแห้ง ขอบใบไหม้เนี่ย จะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะคะ เพราะระบบรากของเขาสมบูรณ์มากเห็นไหมคะ ไม้ก็จะได้ใบทรงพุ่มที่สวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปแบบนี้นะคะ ดินตัวนี้เป็นดินที่เราผสมเรียบร้อยนะคะ ผสมเรียบร้อยพร้อมที่จะแบบว่าเอามาปลูกเอามาเลี้ยงแล้วนะคะ เอามาใส่ต้นไม้แล้วนะคะ เข่งเบอร์นี้นะคะ เราสามารถวางไว้ได้2 ปีกว่านะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเข่งแบบนี้แล้วนะคะ2 ปีกว่านะคะ อยู่ในเข่งเบอร์นี้ได้2 ปีกว่า หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นไซส์บล็อกใหญ่แบบนู้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนบล็อกใหญ่แบบต้นด้านหน้านี้นะคะ จากเข่งเบอร์0ตัวนี้นะคะ2 ปีนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ บล็อกใหญ่ขยายรากของเขาลำต้นก็จะโตได้สมบูรณ์แบบนี้นะคะทรงพุ่มก็จะสวยแบบนี้เลย โดยที่ใบไม่มีปัญหาเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าไม้ต้นไหนระบบรากของเขารากหดรากไม่เดิน รากไม่เดินนะคะ ใบของเขาจะแห้งนะคะ ขอบใบแห้งยอดจะหลุดยอดจะไปก้านธูปจะไม่ได้ทรงพุ่มที่สวยที่เขียวใบที่เต็มแบบนี้นะคะ อันนี้ของเราระบบรากของเราสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ เราก็จะได้ไม้ที่แบบว่าใบสมบูรณ์แบบนี้ทุกต้นเลยนะคะเนี่ยทุกต้นนะคะเห็นไหมคะเนี่ยใบของเขาจะเต็มมากเลยนะคะ ใบดกเต็มนะคะ ใบดกเต็มแล้วก็เขียวยอดก็แตกเดินดีมากนะคะ อันนี้ระบบรากของเขาไม่มีปัญหาเลยนะคะทางร้านเราก็จะแบบว่าใช้ปุ๋ยเป็นอินทรีย์เป็นหัวเชื้ออินทรีย์ด้วยนะคะ จะทำให้ลำต้นเนี่ยโตไวมาก ต้นไม้ที่เรามาเปลี่ยนในเข่งนี้นะคะ อีก3 เดือน เราอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกแค่3 เดือน ลูกค้าจะได้ใช้โคนตัวนี้นะคะ โตออกมาสักประมาณ มากกว่าต้นที่มีต้นที่ลำที่มันโตอยู่ตอนนี้อีกนะคะ แค่3 เดือนเองนะคะ เดี๋ยว3 เดือนเราก็จะมาให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้มาอัปเดตให้ดูกันว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเข่งเนี่ยมีการขยายรากเนี่ยนะคะ การขยายรากขยายหน้าดินขยายรากลำต้นเขาจะโตได้ไวมากนะคะโตได้ไวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นว่าการเลี้ยงต้นไม้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่เรารู้จักหาปุ๋ยให้ถูกกับต้นไม้นะคะ แล้วก็การดูแล มันไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจไม้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดที่อยู่ในถุงแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นไม้เข่งใหญ่นะคะ เข่งกลางเข่งเล็ก ชุดที่เราเปลี่ยนไว้ หลายเดือนแล้วพร้อมจำหน่ายนะคะ เราก็มีนะคะ หรือว่าต้องการไม้จะเอาไปเลี้ยงเองเลี้ยงเข่งเองแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าก็ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ หรือต้องการปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยหัวเชื้อฮิวมิกชนิดเม็ดที่ใช้กับต้นทุเรียนนะคะ ในเข่งในถุงนะคะ ต้นทุเรียนใบไม่แห้งรากขยายได้ดีมากนะคะ ไม่มีปัญหาเลยไม่มีความร้อนนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามา หรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ ปุ๋ยทางใบนะคะ ปุ๋ยทางใบ ฟิชเชอร์นะคะ จะทำให้ยอดที่แตกดีแบบนี้เลยนะคะ ใบของเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องยอดไม่แตกนะคะต้นไม้ของเราอยู่ในแค่ในเข่งแค่ในถุงยังแตกยอดดีมากนะคะ เราก็แค่ใช้ปุ๋ยหัวเชื้อฮิวมิก แล้วก็เป็นปุ๋ยฟิชเชอร์ชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบนะคะ ฉีดพ่นทรงพุ่มของเขาสองอย่างเท่านั้นเองนะคะ อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปใช้ให้มันยุ่งยากนะคะ แค่นี้เองนะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้ต้นไม้ชุดนี้นะคะ ก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ